สวัสดีครับเพื่อนๆผมบาสนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมนะครับวันนี้ผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับว่าเอารถ Nissan March ของเราเนี่ยขึ้นสวนสวรรค์นะครับผมแล้วเพื่อนๆที่มาเที่ยวสวนสวรรค์แล้วเนี่ยอาจจะยังไม่เคยขับรถ Nissan March ขึ้นนะสำหรับใครที่ขับเครื่อง 1.1.2 นะ ก็เลยจะมาลองมาทำคลิปดูผมเนี่ยก็ไม่เคยเหมือนกันก็จะมาลองดูไง ตอนนี้ผมอยู่ที่ภูทับเบิก แต่ก็อยู่อีกสวนนึงก็ไม่ได้อยู่ตรงสวนสวรรค์นะครับผมอยู่อีกที่นึงก็เลยจะมาลองดูว่ามันจะได้ไหม และตอนนี้ก็คือ Nissan March เรานี่ก็เป็นตำนานแล้วนะครับผม รุ่นโฉมสุดท้ายเนี่ยคันสุดท้ายเนี่ยส่งไปแล้วนะครับส่งออกจากที่ผลิตไปแล้วก็ไม่ได้ผลิตอีกแล้ว ใครที่มีรถคันนี้อยู่ก็กลายเป็นตำนานแล้วนะครับเพื่อนๆ โอเคเรามาดูรถเราก่อนเลย ก็คันนี้นะครับผมที่เราจะใช้ขึ้นไปสวนสวรรค์นะครับมาดูกันว่ามันน้องเขาเนี่ยจะทำได้ไหมนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าเดี๋ยวจะไม่มีที่พักตอนนี้ 11:30 นแล้วไปครับไปโอเคครับผมตอนนี้ก็เริ่มเลยนะครับผมตอนนี้เรากำลังขับรถออกจากที่พักของเรานะครับ อันนี้ที่เรามาพักนี่ชื่อว่าชาเปล่านะครับผม ก็เป็นน่าจะเป็นที่พักเปิดใหม่นะครับผมบริการดีมาก สุดๆทางเข้าทางออกก็จะ ลุยหน่อยนะครับผมเป็นทางวิ่งรถ ได้เลนเดียวนะครับ เพราะว่า ทางก็ถือว่าแคบอยู่นะ ถ้ามีรถสวนขึ้นมาก็ต้องหามุมแอบไม่งั้นก็ต้องถอยนะ แต่ก็พอได้อยู่มันมีที่แอบให้ รถคันอื่นอยู่นะครับ นี้ก็จะเดินหน้าไปที่สวนสวรรค์ก็ใช้เวลาจากนี่ไปสวนสวรรค์ประมาณ10 นาทีนะครับผม สวนสวรรค์นี่เป็น ที่ที่เขานิยมไปกางเต็นท์กันมากนะครับผมเพราะว่าเป็นจุดที่อยู่สูง แล้วก็วิวเนี่ยสวยแต่ก็คือว่าเราเนี่ยต้อง walk in เข้าไปกางเต็นท์เองนะครับผมเพราะว่าเขาไม่ได้รับจอง ซึ่ง เราจะไปตอนประมาณเนี่ย 11:30 นเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะมีที่พักไหม แต่ ก็ยังไงก็ได้ขับขึ้นไปอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าขับขึ้นไปเนี่ยจะรอดไหม ดูดิทางลง อย่างนี้ถ้าเพื่อนๆที่ขับยังไม่เก่งก็ใช้เกียร์ต่ำก็ได้นะครับ ถึงขับเก่งไม่เก่งผมก็แนะนำให้ใช้เกียร์ต่ำหมดเลยครับผมเพราะว่า มันถ้าเราเอาเกียร์ D ใช่ไหมมันจะพรวดลงไปเลยนะครับผมแต่ถ้าเกียร์ต่ำนะมันจะไปล็อกรอบเราอยู่ที่ประมาณ 2-3 พัน มันจะช่วยแบบ ช่วยเบรกนะ ถ้าใครที่เคยขับรถมอไซค์แล้วขับเกียร์หนึ่งลากไปอย่างเงี้ยใช่ไหมครับเวลาลงเนินลงอะไรขับเกียร์หนึ่งลาก มันจะ เป็นแบบรอบมันตันให้เราสับเกียร์สองอย่างเงี้ย มันจะช่วยเบรกช่วยลังไว้ให้ ทางก็ มีขี้ตมนะครับผม แต่ก็ถือว่าตรงเนี้ยมันเป็นขี้ตมอยู่แต่ดินมันแข็งแล้วก็เป็นมีก้อนหินอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ติดหล่มนะครับแต่ถ้ารถใครเตี้ยนะ เตี้ยเนี่ยก็ อาจจะมีขูดนิดนึงนะครับผม อันนี้ก็โชคดีตรงที่ว่า รถเรามันเป็นรถออกสูงอยู่ Nissan March ถือว่าเป็นรถที่
ขับต่อไปอีก 2 กิโลเมตร
ไม่เตี้ยมาก ตอนนี้ก็ขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับผม ขี่ไปตามทางนะครับ เดี๋ยวไปดูตอนทางขึ้นเลยนะครับผมว่าจะขึ้นเป็นยังไงนะครับผม เพราะว่าทางนี้มันก็ปกติอะเนาะ ก็เพื่อนๆก็น่าจะเคยเห็นกันแหละ ไปดูตรงทางขึ้นเลยนะครับ ไป นี่นะครับผมข้างหน้านี่เองจะเป็นทางขึ้นแล้ว ผมยังไม่เคยขับขึ้นสักครั้งเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกัน
อีก200 เมตร
นี่นะครับผมตรงนี้เอง
คุณจะถึงจุดหมาย
มีรถมาเหรอ ลงมาใช่ปะ
ใช่ มีรถลงมานะครับผม อันนี้ต้องหลบทางให้รถก่อนนะครับ จะเป็นเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับผม ทางขึ้น ไปครับ ตามเราแล้ว เหยียบเต็มที่แล้วเพื่อนๆ มาดูกันว่าเราจะขึ้นได้ไหมนะครับผม Nissan March คันนี้ เคยทำเนี่ย ขึ้นสูงสุดก็ที่ขึ้นไม่ไหวก็แม่กำปองนะครับผม แต่ตรงนี้มันไปทางไหนต่อนะครับ น่าจะตรงขึ้นไปนะครับผม
ฮึบฮึบ
น้องเขากำลังสู้ชีวิตอยู่นะครับตอนนี้
คุณมาถึงแล้ว
ว้าว ตรงไหนข้างบนเหรอ
บนมีรถสวนลงมานะครับผม หลบทางให้เขาก่อนนะครับ ก็ตั้งหลักแล้วก็ไปกันใหม่นะครับผมที่นี่ มีแววว่าข้างบนจะที่จอดเต็มนะแบบนี้ ไปดูกันว่าจะขึ้นได้ไหม มาส เบาแอร์นะครับผม ให้เครื่องทำงานเต็มที่ ตอนนี้รอบอยู่ที่ 2,000 นะครับผม วิ่งอยู่ที่ประมาณ 10 นะครับ สวรรค์ชี้มาทางนี้นะครับ น่าจะแถวๆตรงนี้นะครับผม อ๋อถือว่าขึ้นได้นะครับเพื่อนๆไม่ได้ถือว่า สูงชันนะครับ
อืมได้อยู่
ก็ถือว่าโอเคเลยขึ้นได้
ว้าว
แต่กล้องหันมาทางผมเลยครับ โอเคครับตอนนี้ก็ขึ้นมาอยู่ที่บนสวนสวรรค์แล้วนะครับผมตอนนี้คือ รถเนี่ยเยอะมากแล้วรถเราที่ขึ้นมานี่ก็ถือว่าขึ้นได้นะครับผมไม่มีปัญหาอะไร ใครที่ขับ Nissan March อยากจะลองมาขึ้นตรงนี้ก็ลองดูนะครับผมสบายขึ้นได้สบายใช้เกียร์ L เกียร์เดียวแล้วก็ขึ้นมาเลยครับผม รถคันนี้ก็ 80,000 โลแล้ว ก็ขอให้เพื่อนๆเนี่ยเดินทางมาเที่ยวด้วยความปลอดภัยนะครับผมแล้วก็ขับรถด้วยความปลอดภัย ก็ขอให้เที่ยวอย่างสนุกนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ